สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆอีกหนึ่งรุ่น นั่นคือพระลอยองค์หลวงพ่อพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับผม รุ่นนี้เนี่ยผมได้เคยทำวิดีโอมาหลายวิดีโอแล้วนะครับ แต่วันนี้จะนำเสนอเป็นเนื้อเออทองคำนะครับ ถ้าชื่อเต็มก็คือพิมพ์ ทองคำประกายเล็กนะครับผมก็คือพิมพ์พ่นทรายเล็กนะครับผม ซึ่ง พระรุ่นนี้นะครับรุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจเนี่ย ก็จัดสร้างโดย กรมตำรวจที่ทางพลตำรวจเอกพจน์บุญญจินดานะครับเป็นอธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้นนะครับ เพื่อจัดหารายได้เป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการตำรวจนะครับ โดยพระรุ่นนี้เนี่ยมีพิธีพุทธาภิเษกถึงสองวาระนะครับผม โดยวาระแรกเนี่ยจัดที่ห้องสารสินกรมตำรวจปทุมวันนะครับผมมีเกจิคณาจารย์ร่วมพิธีหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับ เกจิ มีเกจิผู้ใหญ่นะครับดังๆมากมายนะครับเช่นหลวงพ่ออุตตมะนะครับวัดวังวิเวก การามนะครับกาญจนบุรีนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นครราชสีมานะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐมเป็นต้นนะครับผมแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยที่พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โดยมี องค์สมเด็จญาณสังวรสมเด็จญาณสังวรนะครับสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับท่านเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยนะครับแล้วมีเกจิหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับนั่งปลุกเสกนะครับผมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองห้าสามแปด นะครับผม รุ่นนี้เนี่ย มีการจัดสร้าง โดยบริษัทแพนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชนนะครับผมผู้ผลิตพีมาโกและส่งออกจิวเวลรี่นะครับผมซึ่งเราทราบดีแล้วว่าถ้ารุ่นนี้ถ้าผลิต พีมาโกก็ ก็ทองคำค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยมีการจัดสร้างทั้งเนื้อเงินเนื้อเงินชุบสามกษัตริย์แล้วก็เนื้อทองคำนะครับผมแล้วก็มี การจัดสร้างพระบูชาเช่นเดียวกันนะครับ พิมพ์ก็จะมีทั้งพิมพ์ลอยองค์นะครับแล้วก็พิมพ์แปดเหลี่ยมนะครับก็มีเหรียญแจกด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ที่จะนำเสนอวันนี้ที่อยู่ตรงหน้าท่านนะครับที่อยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยเป็นพระลอยองค์หลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับผมเป็น เนื้อทองคำนะครับพิมพ์ทองประกายเล็กหรือเรียกว่าพิมพ์พ่นทรายเล็กนะครับผมโดย รุ่นนี้เนี่ย มีการจัดสร้างเพียง หมื่น องค์นะครับผมแล้วก็ รุ่น แปดสิบ ปีกรมตำรวจเนี่ยผมเรียนในหลายวิดีโอแล้วว่า ตรงใต้ฐานนะครับก็จะมีการ run number ไว้นะครับผม แล้วก็ถ้า ถ้าเป็นพิมพ์ทองคำนะครับทองประกายเล็กเนี่ยหรือพ่นทรายเล็กเนี่ยที่มีการจัดสร้างเพียง หมื่น องค์เนี่ยจะมี run หมายเลขตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงหนึ่งเลข หมื่น นะครับผมนะครับ แล้วก็องค์ที่ผมได้มาเนี่ยมีทั้งกล่องทั้งการ์ดมามามาพร้อมนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูที่องค์พระกันนะครับ โอเค ก็ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นพระลอยองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับรุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ ปีพศสองห้าสามแปดนะครับ เป็นพิมพ์เอ่อเรียกว่าเอ่อพ่นทรายเล็กนะครับผม ทีนะครับองค์นี้พอดีได้มาเขาก็เอ่อเลี่ยมมาแล้วนะครับ ออกมาสวยงามมากนะครับ หรือด้านหน้าองค์พระนะครับ ตรงฐานพระทิพย์ก็มี ยาอุณาโลมนะครับแล้วก็มีเขียนคำว่าโสธรนะครับ สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีตาโล่เขียนนะครับตำรวจนะครับแล้วเขียนว่าตลแปดสิบปีนะครับเลขไทยนะครับ เสียดายตรงด้านด้านฐานไม่เห็นด้านฐานที่สำคัญนะครับโทษทีที่องค์นี้พอดีได้มาก็เขาเรียกมาแล้วนะครับใต้ฐานเนี่ยจะมีถ้าด้านด้านบนเนี่ยนะครับจะเขียนเป็นเลขไทยนะครับคือเลขประจำองค์พระนะครับซึ่งจะตรงกับการ์ดนะครับแล้วก็มีเขียนว่าประวัติศาสตร์ตำรวจนะครับ สวยงามนะครับ ก็เพียงแต่นำเสนอให้เห็นว่าทาง วัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรก็มีรุ่นนี้นะครับ โดยกว้างๆนะครับนะครับแล้วก็นี่คือลักษณะของ การ์ดเขานะครับ การ์ดเขาเป็นแบบนี้นะครับ ในการ์ดจะเขียนว่าเป็นหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็องค์นี้มีหมายเลขประจำองค์พระคือเลขเลขอันนี้ที่ซื้อองค์นี้มาเนี่ยเพราะว่าเลขสวยมากนะครับเลขศูนย์ สามแล้วก็เก้า สามตัวนะครับที่ผมเรียนแต่แรกแล้วว่าถ้าเป็นรุ่นทองคำพิมพ์พ่นทรายเล็กเนี่ยเขาจะมี run number ระหว่าง สร้างแค่ หนึ่งหมื่น องค์นะครับแล้วก็มีการ run หมายเลขแค่หนึ่งถึงหนึ่งหมื่น นะครับองค์นี้ก็คือหมายเลขศูนย์ สาม เก้า สามตัวนะครับศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้านะครับเลขสวยมากนะครับ ลักษณะการก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีเขียนพระพุทธโสธรนะครับรุ่นประวัติศาสตร์ กรมตำรวจแปดสิบปีนะครับผมแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกที่ทางวัดโสธร วรารามวรวิหารนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับแล้วองค์พระองค์นี้เนี่ยสร้างด้วยทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในจำนวนการจัดสร้างที่ผมเรียนไปแล้วคือ หนึ่งหมื่น องค์นะครับแล้วก็ผู้จัดสร้างคือบริษัทแพนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชนนะครับผู้ผลิตพีมาโกนะครับ ลักษณะการเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนลักษณะกล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ตาโลเขียนนะครับ แล้วก็มีเขียน พระพุทธโสธรนะครับรุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ โอเค นะครับ ก็ในเบื้องต้นก็จะนำเสนอประมาณนี้นะครับเพียงเท่านี้เพราะว่าอยากให้เห็นว่าเออมีรุ่นนี้นะครับนะครับพอดีหยิบเจอมานะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจดูพระเครื่องพระบูชาอื่นๆของทางร้านผมก็สามารถติดตามผมได้ที่ทางเพจผมนะครับเพจผมชื่อว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับโดยท่านที่ Facebook ของท่านเข้าได้สองทางนะครับคือหนึ่งทาง Facebook ของท่าน search คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นแล้วดังนั้นผมมีลงทั้งพระเครื่องพระบูชาไว้สลับกันนะครับแล้วก็ทุกองค์ที่ลงไว้เนี่ย มีให้เช่านะครับเพราะผมมีหลายองค์นะครับผมส่วนใหญ่องค์ไหนที่ที่เช่าไปแล้วผมก็จะลบไปนะครับ แล้วก็ ส่วนทางที่สองคืออาจจะเข้าทาง Google นะครับโดยพิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับก็จะขึ้นชื่อร้านผมและร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วเช่นเดียวกันนะครับหรือ ทางที่สองก็คือเข้าไปดูพระเครื่องพระบูชาผมได้ที่ทางโพสต์ไลน์บูมของผมนะครับ โดยเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผม joseph w j o s e p h w นะครับ เพิ่มผมเป็นเพื่อนแล้วลองกดมือไปดู ที่ทาง โพสต์ไลน์บูมผมนะครับโจพระสอนแปดริ้วนะครับผม ในนั้นผมก็จะลงทั้งพระเครื่องพระบูชาเช่นเดียวกันนะครับผม หรืออีกทางหนึ่งซึ่งเป็นเพจรวมนะครับก็คือทาง TikTok นะครับทาง TikTok เนี่ยผมลงเป็นเป็นเพจเป็นเป็นช่องรวมๆไว้นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของเขานะครับแล้วก็แต่ละช่องเนี่ยก็ถ่ายรูปไว้หลายมุมนะครับแล้วก็บอกรายละเอียดของพระรุ่นนั้นว่าเป็นรุ่นไหนปีไหนเนื้ออะไรนะครับผมโดยคร่าวๆนะครับแต่เป็นภาพรวมนะครับท่านจะสามารถดูตรงนี้แล้วก็มาดูในวิดีโอหรือดูใน ทาง Facebook ของผมต่อก็ได้นะครับ เฟซบุ๊กผมก็มีสองเฟซนะครับก็ลงภาพแบบเดียวกันนะครับ Facebook ผมก็มีชื่อจริงผมนะครับวรฤทธิ์เจริญลมนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ W O R A R I T C H A R O E N แล้วก็ R O M นะครับผมหรืออีก Facebook หนึ่งก็คือโจพัสธรแปดริ้วนะครับผม แต่ถ้าท่านต้องการดูองค์จริงแบบนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ช่อง YouTube ผมผมนะครับ ชื่อว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับก็โดยท่านเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าโจพระโสธรก็ได้นะครับ ก็จะเข้าไปสู่ร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับเอามือกดไปที่ชื่อร้านผมนะครับแล้วลองหาคำว่า playlist นะครับเพราะว่าใน playlist เนี่ยผมแยกหมวดหมู่ไว้สองหมวดคือหมวดพระเครื่องกับหมวดพระบูชานะครับหมวดพระเครื่องในนั้นก็จะมีทั้งพระเครื่อง หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับจากวัดโสธรแล้วก็จากที่หน่วยงานอื่นจัดสร้างแล้วก็มาพุทธาภิเษกที่พระอุโบสถวัดโสธรเช่นเดียวกับรุ่นนี้นะครับ มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับที่ผมมีนะครับที่มีให้เช่านะครับ แล้วก็โดยเฉพาะพระเนื้อทองคำแบบนี้นะเป็นต้นนะครับผม ส่วนพระบูชาก็ เอ่อเป็นพระบูชาแบบเดียวกันนะครับคือทั้งจากทางวัดโสธรแล้วก็หรือหน่วยงานอื่นจัดสร้างแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกที่ทางพระอุโบสถวัดโสธรนะครับผม ก็มีให้ลงหลากหลายรุ่นนะครับที่ผมเรียนคือผมเองเป็น collector ทั้งพระเครื่องทองคำแล้วก็ พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผม ผมค่อนข้างจะศรัทธาและบูชาหลวงพ่อโสธรมากนะครับพระบูชาที่ผมจะถ้าไม่มีผมก็เช่าเลยนะครับถ้าพอกำลังทรัพย์พอไปได้นะครับผมแล้วก็เช่าหลายไซส์บางองค์ก็มีหลายองค์เป็นสิบสิบองค์นะครับผม ก็ในนั้นผมก็ลงลงไว้หลากหลายนะครับตั้งแต่พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรรุ่นแรกนะครับน่าสนใจมากๆปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็รุ่นที่สองที่ออกจากวัดโสธรก็ปีสองสี่เก้าแปดก็ลงไว้เช่นเดียวกันและรุ่นที่สามก็ปีสองห้าศูนย์สามนะครับสองห้าศูนย์สี่ สองห้าศูนย์ห้าก็ลงไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีสองห้าศูนย์หก สองห้าศูนย์แปด สองห้าศูนย์เก้าลงไว้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปีสองห้าหนึ่งสี่ทั้งแบบบล็อกแรกแบบตาโบ แบบใช้พศสองห้าหนึ่งสี่ก็ลงไว้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ปีพศช่วงระหว่างปีพศสองห้าหนึ่งห้าถึงสองห้าสองศูนย์ที่ผมเรียนว่าน่าสนใจเพราะว่าเป็นพิมพ์หลวงพ่อโสธรที่ที่ที่หน้าพระพักตร์จีนแล้วก็เป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับ เป็นแบบโบราณใช้มานานนะครับแล้วก็ มีการจัดสร้างขนาดหน้าตักเนี่ย เพียงแค่ สามนิ้วห้านิ้วแล้วก็หกนิ้วเจ็ดนิ้วถ้าเรียกหกนิ้วเป็นเจ็ดนะครับแล้วเรียกเจ็ดก็เป็นเก้านะครับนั่นคือใหญ่ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีหลังปีสองศูนย์ นะครับเป็นต้นไปก็เริ่มมีการจัดสร้างขนาดที่ที่ที่ นิ้วจริงนะครับถ้าตักนิ้วจริงคือสาม ห้า เอ่อเจ็ด เก้าแล้วก็มีสร้างสิบสองนะครับแล้วก็มีการจัดสร้างเนื้อทองเหลืองปิดทองด้วยแล้วก็เนื้ออื่นๆด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ก็ในเบื้องต้นก็จะนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ถ้าใครสนใจยังไงก็สามารถติดต่อมือถือผมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง นะครับผมร้านผมเองก็อยู่ที่เมเจอร์ไม่ไกลทางวัดโสธร ถ้ามีโอกาสมาที่แปดริ้วนะครับก็มากราบองค์หลวงพ่อพระโสธรนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็ โบสถ์สวยงามนะครับอาหารก็อร่อยวางแผนดีๆนะครับอาหารมีทั้ง ร้านที่ทาง ให้ให้ให้ทานก็คือกับสำหรับคนกรุงเทพโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มี มีร้านอาหารท้องถิ่น local นะครับก็ก็มีเยอะเลยครับร้านอาหารอร่อยมากทั้งทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ริมแม่น้ำสวยงามนะครับผมนะครับโอเคในเบื้องต้นก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกคน โชคดีนะครับเดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดนะครับแล้วก็ค้าขายร่ำรวยนะครับผมแล้วถ้ามีโอกาสมาแปดริ้วก็ ลองแวะมาดูนะครับที่ร้านผมร้านพระเครื่องโจพระสุธรเมืองแปดริ้วนะครับที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งนะครับ จันเสาครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับไงฝากกดไลค์ติดตามทางเพจผมทาง YouTube ทาง TikTok ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ